It's not a game. It's a
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง JK Auto Review ช่องที่ให้ข้อมูลด้านเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ทันสมัยที่สุดในแบบที่คุณไม่ควรพลาด HTM-27 คือขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงหลังมานี้ในวงการทหารและโซเชียลมีเดีย โดยมีการอ้างว่ามีระยะยิงไกลถึง 1,500 กิโลเมตร และอาจพัฒนาโดยประเทศไทยหรือมีส่วนร่วมในการออกแบบ ซึ่งแม้จะยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข้อมูลทางการหรือรัฐบาลไทย แต่ภาพและคลิปต่างๆ ก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า HTM-27 มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแนวคิดทางทหารในอนาคต ขีปนาวุธ HTM-27 ถูกอธิบายว่ามีขนาดใหญ่ทรงพลังมีรูปทรงล้ำสมัยแบบแอโรไดนามิก พร้อมระบบขับเคลื่อนแรงดันสูงที่สามารถทะยานออกจากฐานยิงด้วยเปลวไฟรุนแรงและคลื่นกระแทกที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ระบบภายในของ HTM-27 นั้นเท่าหากอิงจากภาพตัดภายในที่เผยแพร่ จะประกอบไปด้วยห้องบรรจุหัวรบที่มีประสิทธิภาพสูง ถังเชื้อเพลิงเหลวคู่แบบแรงดันสูง ระบบควบคุมทิศทางด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และระบบป้องกันความร้อนด้วยวัสดุพิเศษ แม้จะยังไม่มีแหล่งข้อมูลทางทหารอย่าง Jane's Defense หรือ SIPRI ยืนยันถึงการมีอยู่ของ HTM-27 แต่ภาพหลายภาพที่ปรากฏในสื่อก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับงานกราฟิกหรือภาพที่สร้างขึ้นด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งทำให้บางคนมองว่าอาจเป็นโครงการจำลองหรือแนวคิดสำหรับขีปนาวุธในอนาคตที่อาจเกิดขึ้นได้จริง สำหรับประเทศไทยการมีขีปนาวุธระยะกลางที่สามารถป้องกันภัยคุกคามจากระยะไกลได้นั้น ถือเป็นก้าวสำคัญทางยุทธศาสตร์ ซึ่งหาก HTM-27 เกิดขึ้นจริงในอนาคตก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ไทยมีประวัติในการพัฒนาระบบอาวุธที่ทันสมัย โดยก่อนหน้านี้มีการนำเข้าระบบนำวิถีจากต่างประเทศ เช่น Spy NLOS จากอิสราเอล และระบบป้องกันภัยทางอากาศจากยุโรป แต่ HTM-27 หากเป็นของไทยจริงก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพใหม่ที่น่าจับตามอง ในคลิปเปิดตัวหลายคลิป HTM-27 ปรากฏในรูปแบบขององค์การเดินขบวนในงานสวนสนามกลางคืน พร้อมด้วยรถบรรทุกทางทหารขนาดใหญ่ และทหารไทยที่ยืนเคารพอยู่ข้างๆทำให้ภาพลักษณ์ของมันดูมีพลังอันตรายและสง่างามในเวลาเดียวกัน แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์ HTM-27 คือการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าไทยเองก็สามารถคิดและสร้างนวัตกรรมด้านการทหารได้ไม่แพ้ชาติใดในภูมิภาค เทคโนโลยีที่อ้างว่าใช้ใน HTM-27 ได้แก่ระบบนำทางด้วยดาวเทียมการควบคุมวิถีแบบอัตโนมัติและโครงสร้างที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้สามารถยิงได้ไกลและเล็งเป้าหมายได้แม่นยำ สำหรับประชาชนไทยการมีอาวุธลักษณะนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจในความมั่นคงของชาติ ในขณะเดียวกันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนหันมาสนใจเทคโนโลยี การวิจัยและนวัตกรรม แม้วันนี้ HTM-27 จะยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามแต่หากเราพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง วันหนึ่งขีปนาวุธแบบนี้อาจไม่ใช่แค่ภาพในคลิปวิดีโอ แต่จะกลายเป็นอาวุธจริงที่ใช้ปกป้องแผ่นดินไทย และนี่คือข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เกี่ยวกับ HTM-27 ขีปนาวุธที่อาจเปลี่ยนอนาคตทางการทหารของประเทศไทย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม JK Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ